ใช่ครับผม แล้วมันก็เริ่มพิวแล้วด้วย ขอเวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะแบบไม่ติดขัดแล้วแหละ ดูจากทรงนะฮะ สวยครับ เอฟ ซี พี่ดีมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ขอหัวใจด้วยนะทุกคน โอ้ถ้าเมื่อคืน พี เอ็กซ์ ไม่บอกนี่ผมไม่น่าได้เล่นอ่ะ สามนิ้วอ่ะ ดูทรงละเดี๋ยวผมหา เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก่อนละกัน มีคนวิ่งอยู่ข้างหน้า ถอยก่อน ถอยก่อน สวยครับ มีสองตัว อยู่ลงรถตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนแล้วนะครับ ผมได้ยินเสียงเขาวิ่งมาทางนี้อ๋อ อยู่ข้างบนบ้านเฮ้ย เกือบตาย เฮ้อเขาซองควงอ่ะอ้าว เฮ้ย ลาดกันแบบนี้ได้ไง ผมโดนลาดอ่ะทุกคน โอ้โห จบละ อยู่ตรงไหนวะ โอ้โห ไอวอลหมดแล้วด้วย <laughs> จะไปเอาก็เอาไม่ได้ ขอบคุณดาว ห้าสิบดวงนะครับผม ขอบคุณนะ ไอวอลผมหมดแล้วอ่ะ มาดี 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 หัวแตกไปดีครับ บอกแล้ว อย่ามาแจมคนอื่นไม่ชอบ <laughs> ชิวๆสบายสบายนะฮะ ผมได้ยินเสียงคนคาน ผมได้ยินเสียงคนคานนะครับ <laughs> มีส่วนครับ มีส่วน เดี๋ยวผมหา เอ็ก เอ็ม แปด ก่อนนะครับ ผมอยากเล่น เอ็ก เอ็ม แปด นะครับผม ต่อไปนะฮะ หัวแตกครับผม โห ไอวอลไม่ต้องตั้งครับ เอ เอ็น ดีกว่าเนอะ เอ เอ็น ผมว่างัดหัวง่ายเหมือนกันนะ ผมก็ชอบ เอ เอ็น เหมือนกันนะครับทุกคน ใช่ละ สี่คิวแล้วนะครับผม สวย เปลี่ยนกระเป๋าบ้าง โอเคฮะ กระเป๋า กระเป๋า ผมชอบพี่มากๆเลย พี่ พี่เล่นโหด โอ้ ถ้าพี่เล่นกากไม่ชอบพี่หรอกครับน้อง <laughs> สวยครับ ถ้าพี่เล่นกากนี้น้องไม่ชอบใช่ไหมครับ <laughs> มีส่วนนะ มีส่วน ผมว่าโพชิน็อกน่าจะมีนะ โพชิน็อกน่าจะมีนะครับ มีส่วนด้วย ชอบเหมือนกันครับ ครับผม โห จูโคตรดี ทีมบูมันจูโคตรดีครับทุกคน โอ้ สเต็ปจูผมผ่านไหม โอ้ สเต็ป สเต็ปจูโคตรผ่านนะครับ ช็อตนี้ นิ่งด้วยนะ ถ้าผมไม่นิ่งนี่ผมตายแน่นอนบอกเลย สเต็ปดิมบูว่า เอาว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ ดิมบู เมื่อกี้นี้มีคนยิงตรงนี้นะฮะ อ๋อเห็นละ เขายังไม่เห็นผม ดูนะผมเปิดหัวแน่นอน เฮ้ย damage ไม่ขึ้นเลยฮะ น่าจะ bug อะดูจากทรงละ ไปได้แล้วอะ เข้าหัว โอ้ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเข้าวงก่อน ผมเข้าวงก่อนละกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เขาน่าจะขับรถแหละทุกคน ขับรถก่อน หัวเขาชัดๆ เอ้ย หัวเข่านะ มีส่วนพี่ เมื่อกี้นี้เน็ตปิงพี่ ดับเลยยิงยิงไม่ติดนะฮะ โหเล่นยากแล้วเนี่ย เราจะไปเอาเขาก็เอายากอีกโอ ตายแล้วดิบุ ต้องวิ่งลงที่ต่ำๆอ่ะตอนเนี้ย ให้เขามองไม่เห็น โอ้โห วงไปทางซ้ายนะครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เราต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะฮะ แล้วเราจะได้แชมป์นะครับผม เขาเลือกที่จะวิ่ง ไปไหนแล้ว อ๋อเจอละ โอ้ ข้างบนลาดอีกแล้ว โอ้ <laughs> โดนลาดครับคนดู มีส่วนนะ มีส่วน ทำไมเอ็นผมมันยิงไม่โดนใครเลย มีแต่ damage เหลืองนะฮะ ผมละท้อเลยนะฮะ <laughs> วิ่งหนี วิ่งหนี สวย เอาวะ มาว่ะทุกคน ขอแบบเม็ดเดียวเข้าหัวอะไรอย่างงี้ได้ไหม เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนะ เฮ้ย พอเล่นสามนิ้วแล้วทำไมมันที่หนึ่งบ่อยจังเนี่ย เขาร้องโปรแล้วมั้งดิปูเอ้ย มีส่วนนะ ปัง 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 เล่นก่อนเล่นก่อน ไม่ต้องรีบ ปัง ฮึบฮึบ เล่นก่อนเล่นก่อนไม่ต้องรีบนะฮะ ชิวๆทุกคน ให้เขาพันยาก่อน ให้เขาพันยาก่อนนะครับ เอาที่ที่หนึ่งสักสิบตาให้ดูหน่อย เวอร์ครับ เวอร์ครับ <laughs> โอ้ นัดเดียวตายไม่น่าไปยิงเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> นัดเดียวตายนะฮะ ไม่น่าไปยิงเลย ไม่น่าไปยิงเลย โอ้ นัดเดียวตายเลย <laughs> ไม่น่าไปยิงเลยนะครับ โคตรจบนะฮะทุกคน บอกยี่สิบหกนะครับผม โคตรมาเลยนะดิบุ แปดคิวที่หนึ่งนะฮะทุกคน โคตรมาเลยนะครับ เอาว่ะที่หนึ่งอีกแล้วนะครับผม สวยครับ ไปครับ